ผัดบวบใส่ไข่ทำง่ายๆแต่อร่อยมากเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกับป้านอมเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้พาเข้าครัว วันนี้จะมาทำผัดบวบใส่ไข่ ผัดมะน้อยใส่ไข่ ก็มีบวบเหลี่ยม ได้ปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นไว้แล้วนะเจ้า มีไข่ไก่สี่ฟอง ผัดบวบใส่ไข่ทำง่ายๆนะเจ้า เครื่องปรุงก็มี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรส กระเทียมสับ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดเจ้า มาตอกไข่เตรียมไว้ก่อนนะเจ้า ตั้งกระทะเทน้ำมันสำหรับผัดลงไปเจ้า จุดไฟค่ะ จุดไฟ กระเทียมสับเจ้าใส่ลงไปเลย กระเทียมเหลืองหอมแล้วนะเจ้า เอาไข่ลงไปเลยเจ้า ตามด้วยบวบเลยเจ้า ผัดบวบใกล้จะสุกก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาปรุงเนาะ ปรุงรสมาเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม หรือน้ำมันหอยเนาะ น้ำตาลทราย ใส่ไปเลยเจ้า หอมมากเลยนะเจ้า ชิมก่อน อืม อร่อยมาก ล้ำแล้วเจ้า สุกแล้วเนาะ ปิดไฟ ไปตักเสิร์ฟกันเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า ผัดบวบใส่ไข่ ทำง่ายๆแต่อร่อยมากเลยนะเจ้า มาเจ้าเพื่อนๆ ตักข้าวสวยมากินด้วยกันนะเจ้า ผัดบวบใส่ไข่ ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้านอมด้วยนะเจ้า แล้วปะกันใหม่ สวัสดีเจ้า